สวัสดีค่ะทุกๆท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตโซน สิบเจ็ด แปลงเล็กที่เราเพิ่งเปิดขายล่าสุดค่ะ อัปเดตแปลงที่ว่างค่ะ โซนนี้นะคะจะว่างแปลงหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด นะคะ แปลงที่ว่างนะคะ แปลงหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด เนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตารางวานะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยสอง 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 นะคะ ก็คือแปลงหมายเลขที่ ยี่สิบสอง หนึ่งร้อยสอง ยี่สิบสาม หนึ่งร้อยสอง ยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสอง ยี่สิบห้า หนึ่งร้อยสอง ยี่สิบหก หนึ่งร้อยสอง และ ยี่สิบเจ็ด สองร้อยสี่ ตารางวานะคะ โซนนี้นะคะ ตารางวาละ แปดพันเก้าร้อย บาท ถึงแปลงหมายเลขที่ ยี่สิบหก นะคะ แล้วก็แปลงหมายเลขที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ตารางวาละ เก้าพันสองร้อย บาทนะคะ ส่วนแปลงหมายเลขที่ ยี่สิบแปด นะคะ มุมนู้นนะคะ สองร้อยสี่ ตารางวา ราคาตารางวาละ เก้าพันแปดร้อย บาทนะคะ และด้านนี้นะคะ แปลงหมายเลขที่ สามสิบสี่ นะคะ ไปจนถึงแปลงหมายเลขที่ ยี่สิบเก้า เนี่ย ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ เนี่ย ตารางวาละ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ซื้อสดโฉนดก็พร้อมโอนนะคะ ถนนหน้าแปลงก็กว้างถึง สิบสอง เมตรนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ
หนึ่ง